ขอต้อนรับทุกคนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงาน มอบรางวัลโครงการคิดเล่นให้เป็นเรื่องในหัวข้อตัวตนคนอันดามันนะครับโครงการนี้มันเกิดจากความร่วมมือระหว่างสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์กับทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับเราร่วมมือกันมา สี่ห้า ปีแล้วล่ะนะครับโครงการนี้เป็นโครงการล่าสุดที่เราทำร่วมกันนะครับโดยที่ครั้งนี้เรามุ่งเน้นที่จะไปที่ภาคใต้เพื่อให้คนในพื้นที่เล่าเรื่องราวของภาคใต้เล่าเรื่องราวของคนอันดามันครั้งนี้เราเน้นไปที่เยาวชนแล้วก็มีการรวมกลุ่มเพื่อที่จะทำผลงานเพื่อมาเสนอคงจะต้องเริ่มพิธีการมอบรางวัลคิดเล่นให้เป็นเรื่องในหัวข้อตัวตนคนอันดามันอย่างเป็นทางการนะครับ
คิดเล่นให้เป็นเรื่องเป็นโครงการที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทำงานร่วมกับทางสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์นะครับเราทำงานร่วมกันมาตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ในปีนี้ก็จะมีความพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเราอยากได้ประสบการณ์ความรู้ของนักเขียนบทละครโทรทัศน์มาถ่ายทอดให้กับน้องๆเด็กๆเยาวชนในพื้นที่ ที่ควรจะได้รับโอกาสแล้วนำความรู้นี้ไปบอกเล่าเรื่องราวในท้องถิ่นตัวเองที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น แล้วก็เล่าอย่างมีเทคนิคมีวิธีอย่างเหมาะสมอันนี้คือ ภาพที่ทางกองทุนเองตั้งใจอยากให้โปรเจกต์นี้เดินไปถึงจุดนั้นนะครับแล้ววันนี้เราก็ได้ ห้าหกทีมที่มีผลงานที่เราคิดว่าเข้าตากรรมการนะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนส่งเสริมต่อให้ได้รับพื้นที่ในการที่จะนำคอนเทนต์เหล่านี้ไปดำเนินการผลิตสื่ออย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนผมใช้คำว่าเซอร์ไพรส์กับว้าวได้เลยนะครับกับ ผลงานของน้องๆจริงๆสัมผัสได้ตั้งแต่ตอนที่เราลงพื้นที่ไปดูนะครับ แต่ละคนพยายามจะนำเสนอเนื้อหามุมมองเรื่องเล่าที่เขามีอยู่แล้วครับอยู่กับตัวครับอยู่กับท้องถิ่นอยู่กับชุมชนอยู่กับบ้านเขา เอ่อเราจะเห็นเขาเรียกรูปแบบวิธีการหรือความตั้งใจที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ย มันมีมูลค่ามันมีความสำคัญ แต่จะเล่ายังไงให้แหลมคมเนี่ยเอ่อ มันผ่านการเจียระไนอะครับ พอเจียระไนออกมาแล้วโดยทางสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ได้ดำเนินการแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจนะครับ ว่าเราเห็นเรื่องดีๆเรื่องที่เป็นอัตลักษณ์หรือแม้แต่เราคิดไม่ถึงด้วยซ้ำว่ามีเรื่องแบบนี้ในมุมมองแบบนี้ในท้องถิ่นในจังหวัดของน้องๆเหล่านั้น อันนี้ถือเป็นเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่เรา ผมใช้คำว่าเกินความคาดหมายนะครับชื่นชม น้องๆทุกทีมนะครับที่ที่ได้รับรางวัลส่วนน้องที่ไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับจริงๆกลไกของการมอบรางวัลเป็นแค่พิธีการ แต่เนื้อหาที่น้องๆได้เข้าร่วมเนี่ยได้สอบถามจากทางสมาคมแล้ว แต่ละคนมีไอเดียที่เขาเรียกว่าบรรเจิดมาก ถ้าเรามีรางวัลให้ครบทั้งทุกทีมเราคงให้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนะครับไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลทุกคนมีของดีอยู่กับตัวอยากให้พัฒนาตัวเองต่อ ข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าเรามีภารกิจมีมีสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำอะไรอีกเยอะมากเพื่อพัฒนาคนในวงการอุตสาหกรรมการผลิตสื่อการผลิตคอนเทนต์การผลิต นักเขียนบทหน้าใหม่เป็นความตั้งใจร่วมกันนะครับว่า เราอยากทำงานร่วมกันต่อและอยากสร้างพื้นที่สร้างโอกาสให้กับ น้องๆเด็กเยาวชนหรือแม้แต่คนที่กำลัง อยากได้รับพื้นที่ได้รับโอกาสได้รับพื้นที่ในการเสนอไอเดีย จากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วเสนออย่างถูกวิธีเล่าเรื่องให้เป็นมีเทคนิคมีวิธีการ โปรเจกต์เหล่านี้ในการ เรียก training หรือว่าอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพเนี่ยคงเป็นสิ่งที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และทางสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ยังคงทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องต้นปีหน้าติดตามได้เลยครับ ทางเพจของกองทุนทางเพจของสมาคมเรามีเรื่อง ดีๆกับโครงการนี้เกิดขึ้นแน่นอน
จุดหนึ่งที่เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราให้การอบรมให้การให้ถ่ายทอดความรู้กับทางสื่อสารมวลชนที่อยู่ทางในแต่ละพื้นที่ ปีนี้เราลงไปที่เยาวชน ลงไปที่เยาวชนแล้วก็ทางครอบครัว ที่ทำสื่ออยู่ในนั้น จุดหนึ่งที่จะตอบคำถามก็คือว่าเยาวชนทุกวันนี้อยากจะเล่าเรื่องทุกคนมีของเรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะไปบอกเขาว่าจะเล่าเรื่องอย่างไรให้สนุกแล้วก็ให้มีสาระมีความรู้แล้วก็ได้คนฟังคนอ่านหรือคนดูเนี่ยได้รับประโยชน์จากสื่ออันนั้นได้อย่างไรโดยใช้ประสบการณ์ในการเขียนบทโทรทัศน์เนี่ยเข้ามาประยุกต์ให้เป็น storytelling ไม่ว่าคุณจะไปเล่าเรื่องที่จะปรากฏใน TikTok ใน YouTube ละครคุณธรรมหรือว่าจะต่อยอดมาเป็นเรื่องย่อเรื่องสั้นหรือเรื่องยาวหรือเว็บตูนอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะต้องรู้วิธีการเล่าเรื่องเราจะบอกวิธีการเล่าเรื่องที่ถูกต้องและที่เหมาะสมคือจริงๆการเล่าเรื่องมันก็เป็นมีทฤษฎีอยู่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าแล้วแต่ว่าในแต่ละยุคเนี่ยมันประยุกต์อย่างไร ในปัจจุบันเนี่ยการเล่าเรื่องมันจำเป็นจะต้องเป็นเรียลเรียลคือเรื่องของความจริงคุณจะไม่สามารถที่จะจุดเทียนแล้วก็นึกว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็เล่าได้มันถึงเป็นที่มาของโปรเจกต์เนี้ยโครงการเนี้ยคนที่มารับการอบรมแล้วจะเล่าเรื่องอะไรก็ตามนะจะต้องเข้าไปในพื้นที่ทางกองทุนสนับสนุนทุนที่จะให้เข้าไปพื้นที่เข้าไปหาข้อมูลจริง ในเรื่องเหล่านั้นในเรื่องของชีวิตชาวเลในเรื่องของประวัติในเรื่องของตำนานอะไรเหล่านั้นคนเหล่านั้นเป็นอย่างไรเข้าไปในพื้นที่ทั้งกลุ่มทุกกลุ่มที่ชนะเลิศอันนี้ได้เข้าไปในพื้นที่เข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์กับคนที่อยู่ในพื้นที่จริงก่อนที่จะเอามาพล็อตเป็นเรื่องเราดีใจที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ย รู้จักคิดมีวิธีคิดอะไรที่มันดูมันดูว้าวๆอ่ะมันดูว้าวๆแล้วก็ไม่เก่า แล้วก็ไม่ใหม่จนเกินไปมันพอพอมาคุยกันแล้วเนี่ยมันมา mix กันได้หลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่จะเป็น ละครได้อย่างดีหลายๆเรื่องสามารถ go inter ไปสู่ฮอลลีวูดได้เลยเป็นแฟนตาซีในระดับที่ ได้รับความนิยมได้เป็นมาเวลได้อย่างหนึ่งเลยล่ะก็ดีใจที่โอเคส่วนหนึ่งเราสามารถทำได้แล้วในโปรเจกต์นี้ซึ่งโปรเจกต์นี้มันอยู่ในที่ภาคใต้ในปีต่อๆไปเดี๋ยวเราจะขยับขยายไปสู่เยาวชนและก็กลุ่มคนต่างๆในภาคต่อๆไปด้วยวิธีเดียวกัน
ก็อันดับแรกคือเป็นละเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงนะคะว่าจะจะแบบว่าได้รับ โอกาสแล้วก็ได้รับเกียรติขนาดนี้ค่ะก็แต่ว่าถ้าพูดถึงเบื้องหลังการทำงานแล้ว ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ลำบากมากๆเพราะว่าเราลงพื้นที่สองรอบแล้วก็ที่ที่เราไปตอนแรกเราไปด้วยความไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะได้เรื่องกลับมาแต่กลายเป็นว่าเราไปเจอสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สุดท้ายแล้วมีค่ามหาศาล แล้วก็เราทำงานกันเป็นทีม กว่าจะได้ข้อมูลกว่าจะคิดเรื่องกว่าจะ เขียนอะไรมาทุกอย่างก็คือผ่าน ความผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างแล้วก็รวมทั้งคนในพื้นที่ที่อันนี้คือรู้สึกคิดว่าน่าจะหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือว่า ชาวบ้านที่นั่นนะคะรวมรวมถึง ชาวชาติพันธุ์ที่เราได้ได้ไปคลุกคลีด้วยก็ทุกคนให้ความร่วมมือที่ดีมากๆแล้วก็ มีความประทับใจว่าคือเราอะอยากนำเสนอภาคใต้ในมุมมองที่เป็นมิตรและเข้าถึงง่ายแล้วเราก็ได้สิ่งนั้นกลับมาจริงๆเลยรู้สึกว่าขอบพระคุณทุกๆอย่างที่ทำให้มีวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ